ตู้เชื่อมตู้นี้นะครับ สามารถเชื่อมติ๊กได้สบายเลยครับ เชื่อมง่ายกว่าติ๊กธรรมดาทั่วไปนะครับ ชุดสายเชื่อมของทางร้านนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ห่อหุ้มสายแก๊สด้วยผ้ายีนนะครับสองชั้นนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับมีลูกค้าถามกันมาเยอะนะครับ ว่าตู้เชื่อมตัวนี้นะครับเชื่อมติ๊กยังไงนะครับ เบื้องต้นเราจะมาอธิบายกันก่อนนะครับตู้เชื่อมตู้นี้นะครับเชื่อมติ๊กได้จริงไหมนะครับ ไม่เห็นมีข้อต่อติ๊กเลยนะครับตู้เชื่อมตู้นี้นะครับ สามารถเชื่อมติ๊กได้สบายเลยครับ เชื่อมง่ายนะครับ เชื่อมยาวๆแบบไม่ต้องยกหัวเลยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หัดเชื่อมนะครับ เชื่อมง่ายกว่าติ๊กธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เชื่อมติ๊กของตู้นี้นะครับ ไม่เหมือนกับเชื่อมติ๊กทั่วๆไปนะครับ ตู้เชื่อมตู้นี้นะครับ ไม่ใช่ระบบกดสวิตช์ติ๊กนะครับ แต่เป็นระบบติ๊กเขี่ยนะครับคำว่าติ๊กเขี่ยก็คือหัวเชื่อมนะครับ จะไม่มีสวิตช์กดเหมือนติ๊กทั่วไปในท้องตลาดนะครับ จะเป็นวาล์วครับ หากต้องการใช้งานก็เปิดนะครับ ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดนะครับสายเชื่อมติ๊กนะครับ จะเป็นหัวเชื่อมติ๊กแบบนี้นะครับ หัวเชื่อมติ๊กรุ่นนี้จะเป็นหัวเชื่อม ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก เอฟ นะครับ จะมีวาล์วนะครับ เรียกหัวเชื่อมแบบมีวาล์วก็ได้ครับ วาล์วนี้นะครับ คือสำหรับปล่อยแก๊สให้เสมอนะครับ หลักการของการเชื่อมนะครับ คือให้แก๊สมันปกคลุมชิ้นงานนะครับขณะเชื่อม ทางร้านก็จัดชุดพร้อมใช้งานมาให้แล้วนะครับ ชุดพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีสาย มีหัวเชื่อมนะครับ มีเกจ์อาร์กอนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อหัวเชื่อมนะครับ ทางร้านนะครับ จะมีแยกขายนะครับ ขายเป็นชุดก็มีนะครับ แยกขายก็มีนะครับ ต้องการซื้อเกจอย่างเดียวก็ได้นะครับ ชุดสายอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรแยกพวกนี้ก็ได้นะครับ ชุดหัวเชื่อมก็จะมีนะครับ ถ้วยเซรามิกนะครับ เบอร์หกนะครับ หางปลายาวนะครับ สลิปนอกนะครับ contact tip นะครับ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ลวดทางสเตนนะครับ ทางร้านก็มีแยกขายนะครับ พวกอะไหล่พวกนี้นะครับ ชุดสายเชื่อมของทางร้านนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ห่อหุ้มสายแก๊สด้วยผ้ายีนนะครับ สองชั้นนะครับ ป้องกันสายแก๊สด้านในอย่างดีเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการต่อสายคร่าวๆนะครับจะใส่ที่ขั้วลบนะครับ สายติ๊กนะครับ ใส่ที่ขั้วลบ นี่นะครับ ส่วนบวกนะครับ จะเอาไว้ใส่สายกาวนะครับ ที่หนีบกับชิ้นงานนั่นเองนะครับ จะมีสายแก๊สนะครับ นะครับ สายแก๊สนะครับ ต่อเข้านี่นะครับ แก๊สก็จะไหลผ่านลงมานี่นะครับ ไหลผ่านเข้ามาออกที่หัวเชื่อมนะครับ โดยไม่ต้องมีโซเลนอยด์ปล่อยแก๊สนะครับ ส่วนนะครับตัวนี้นะครับ ไว้ต่อเข้ากับตัวถังแก๊สนะครับ ถังแก๊สอาร์กอนนะครับ
วิธีการทำติ๊กสกิดนะครับ ก็เนี่ยนะฮะเราก็นำหัว เข็มเนี่ยฮะเข็มทางสเตนเนี่ยนะครับแตะเข้าไปที่ชิ้นงานนี่ arc arc เข้าไปที่ชิ้นงานอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดแก๊สต้องเปิดแก๊ส flow ที่ไว้ด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็เชื่อม นี่นะครับ ถ้าเราจะหยุดเชื่อมเนี่ยเราก็ สะบัดหัวออกอย่างนี้หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกับการเชื่อมติ๊ก แต่ว่าไม่ต้องกด นี่เลย นี่ครับ นี่ฮะ แนวก็จะได้มาเป็นอย่างนี้